แม่นยิ่งกว่าหมอดู คุณเชื่อไหมครับ สิ่งที่คุณพูดในชีวิตประจำวัน สามารถทำนายอนาคตของคุณได้ ผมจะขอแบ่งอนาคตของคุณเป็นใน สาม รูปแบบ คือจน ปานกลาง หรือรวย มีงานศึกษาและวิจัยที่ค้นพบออกมาแล้วนะครับ ว่าคนแต่ละประเภทพูดคุยในเรื่องอะไรบ้างในแต่ละวัน สิ่งที่คนจนส่วนมากมักจะพูดคุยกัน จะเกี่ยวกับเรื่องของคนอื่นดราม่าข่าวบันเทิง ต่อมาคือคนที่มีฐานะปานกลาง คนกลุ่มนี้เนี่ยมักจะเลือกพูดเกี่ยวกับเทคโนโลยี หรือว่าสินค้าที่ออกใหม่ ตัวอย่างเช่น iPhone เปิดตัวใหม่ แฟชั่น เสื้อผ้ารองเท้า ข่าวสารบ้านเมืองต่างๆ และอย่างสุดท้ายก็คือคนรวย สิ่งที่คนรวยมักจะพูดคุยกันเมื่อพวกเขามาเจอกัน ก็จะเป็นในเรื่องของไอเดีย เพราะว่ามันสามารถนำไปต่อยอดทำธุรกิจได้ สามารถสร้างสรรค์ไอเดียใหม่ๆ เพื่อทำสิ่งใหม่ ๆ ได้ เขาจะมาแชร์กันเพื่อพูดคุยกัน ดังนั้นวันนี้เนี่ยให้คุณกลับไปลองสังเกตดูว่าเรื่องที่คุณพูดคุยในแต่ละวันเนี่ยมันคือเรื่องอะไร แล้วลองปรับเปลี่ยนดู แล้วคุณจะพบว่าคุณสามารถกำหนดอนาคตของตัวเองได้อย่างแน่นอน